yêu xíu cao xíu kia xuất xế cho nó khen bộ kèo mương mương kia mương nòa đỗ bản căng lãng kia xuất xế nên phần cả loài chất xích chất chả nhẹ bếp hà thì chậm bế cả เย่แชมตัตองเาานะเย่ปรยตัวนานเย่ตามาผลงานนดุพุงเดียนะจะเล่าดปุงไงมันตาจะเล่าเนี่ยรัฐบาลนะสโฟมตปวดเย่เย่ถอีทิ้ห่างวะเย่ออนจตองจตาถอยทิ้ปายหางยดตยนะ เพนบอกแก้วมือตดแผงตั้มโบราณนะตอนะั้นอีชินเหียดหางลอยอีชินด้วยหางเนี่ยจะติงไหวอีชินด้วยหางลอยอีชินเจ็บเชื่อหางเจียมหางตรงเดียวนะ่ะเยี่ยฟ้าอย่างเจี๋ยเยียอ,อย่างเจี๋ยมีสายอย่างตัวมีเบลอย่างตัวบืวก cho làm miền xếp giòm, bia giòm xin xếp bát lát nhân xin khen chỉ để tầm nhìn gì mà nhưng mà bây tham tại là tòng nhau pia. xin chưa nằm tàu luận lá như diện hoài giấm ta loang rô tẻ tốt về phê nhã giấm có băng bông bằng kì lắc láng Năm 2019, xuống มันทำน้ำเพื่อปือกลาย่ลอมปือกเนี่ยเลี้ยวอทยยน้อน้อยเยี่ยฟ้ายิ่งเยียยิซเยียเทียดดอกเปีอเยีเนี่ยมัวจะเสแสงมากันยาสสมยุกสมยู่หอยยกจนเล่าเน่ยตัวเลนนนั้นปุ่นุ่เดียทุ่นุเดียจอมยันทีมักานำมันกัปออนเนี่ยไฟแปงเน่ยไฟสิงโซเน่ยไฟสิงเลสิงลังเพียมเนี่ย มาการอัญยกรรมคำซาดมาการคาบเพเน่กิดางไนะด้ปูนุเดียะมึงก้องโถมก้องแฝมึงก้องโกมก้องลุนต,ตน,นตาต้ามือจงแกงจี้ท้ายเจี๋ยายาดตายเนี่าหวัวเส้นเมงวเอกเปล่าทำเต็มบัวหน้านจาเจี๋ย จะตันยเสียม so ื Not, the, the ่อตอนมนเาตัวเจเยี่ก็แ่าน่ยมืจะหน้าทีปูนะบก้หมันกม่หงจาเจียนพอัจเจตุจงดงที่ปูเนียนันมันกัไหานเาทนา่นปูเนี่ยเยียนทำเจีเจยไมาฟังปนสื่อนะไไปหัเขาหาเยี่ยจาน้ำสชวนน้ำวหจ้าาี่นนก่เก่งที่เสแตกิมเมยเนื่อแมงโหนเนื้อแมงโกนั่นจะตายไม่ลาตายตายเจีย

ទោតពងលៀចង់ជូកយោញ៉កោញ៉យោជាមកជាញ៉ទេទោតមកជាយ៉ាសានយីតតនខាងណៅកងបណ្ណៃទោតដូចស្ងុដល់ពងជៀវតិងលៀទៀមមកកយោយីជូ